กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเรียกว่าเกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมซึ่งเขาเคลมว่าเป็นจี้ที่มันบอลต้องมีนะครับผมเพราะว่าเป็น signature ของมันบอลเลยนั่นก็คือจี้รถบัสตะลุยอวกาศจี้นี้นี่เอง ไปเปลี่ยนชื่อให้เขาด้วยนะครับผมจริงๆแล้วมันคือรถบัสโลกพระจันทร์นะครับผมที่มีสองเวอร์ชันเนาะเป็นเวอร์ชันโลกกับเวอร์ชันกับดัก แปลกๆนะครับผมเริ่มกันที่เวอร์ชันธรรมดาก่อนเลยดีกว่านะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนาะทำการตกไปยังตัวของฉันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขโมยการ์ดดวงนะครับผมของฝ่ายตรงข้ามเนาะและเมื่อเรานะครับผมตกไปยังพื้นที่ของฉันมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ย้ายไปยังหกช่องด้านหน้านะครับผมจากนั้นเรียกฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในแถวในระยะ ไปด้วยนะครับผมอ๋อมันก็เอามา combo กับความสามารถในการขโมยการ์ดของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองเนาะส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะยกเว้นข้ามบรรทางนะครับผมจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ว่างเปล่าที่ใกล้ที่สุดภายในแถวแสดงผลสองครั้งเท่านั้นส่วนกับดักก็น่าจะเดากันได้นะครับผมก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างกับดักสปริงนะครับผมไปยังพื้นที่ใดก็ได้ใน map เนาะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังหกช่องด้านหน้าอีกแล้วนะครับผมแล้วก็เรียกศัตรูที่อยู่ภายในระยะมาด้วยแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ของไข่ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโอกาสที่ยกเว้นข้ามทางหนึ่งครั้งสิ่งที่แตกต่างกันไม่ได้มีแค่สปริงนะครับผมแต่มีความสามารถในการยกเว้นข้ามทางด้วยอืม ยกเว้นสองครั้งแล้วขยับไปยังพื้นที่ว่างเปล่าน่าจะคุ้มกว่าปะ แต่ความสามารถในการขโมยการ์ดมันก็ดูแบบ มันดูไม่คุ้มนะแต่ว่ามัน combo กับจี้ดีมาก สปริงเนี้ย ไปใส่อย่างอื่นก็ได้เนาะดังนั้นนะครับผมดูภาพรวมแล้ว รถบัสโลกพระจันทร์น่าจะเหมาะสุด ส่วนจี้พวกนี้มาจากไหนเนี่ยจี้ลิงก์หมาชุดกันฝนทำไมรู้ไม่ได้รีวิวล่ะ แปลกๆนะครับผมน่าจะลืมโอเคเราไปดูวิธีการหารถบัสกันดีกว่านะครับผมรถบัสหาได้จากการที่เรานั้นจะต้องสะสมพระจันทร์สีขาวของมันวอล A บวกนะครับผมทั้งหมดสองอันดอกประดับสีขาวนะครับผมอีกสองอันแล้วก็กลีบดอกประดับสีขาวอีกสองอันหาสอง สอง สองนะครับผมค่อนข้างเป็นอีกวิธียากเลยทีเดียวเพื่อหาพระจันทร์สีเลือดนะครับผมหนึ่งอันแล้วก็สะสมพระจันทร์สีเลือดห้าอันเพื่อมาแลกจี้รถบัสนะครับผมย้ำรถบัสโลกพระจันทร์เท่านั้นฮ่า โอเคไม่มีอะไรใหม่แล้วนะครับผมอ๋อกลับมาอีกครั้งเหรออุปกรณ์เขียนแบบปลาหมึกนะครับผมการ์ดเชิญปาร์ตี้บ้านต้องสาปเกาะลอยฟ้า super dimension น่าสนใจนะเนี่ย แล้วก็รองเท้ากับขัง dimension นะครับผมอย่างสุดท้ายไปเกาะลอยฟ้าหลุมดำอืมถ้าจะให้คุ้มเหรอกับปริมาณที่หาเกาะลอยฟ้าหลุมดำน่าจะคุ้มสุดเพราะว่าความสามารถของการลอยฟ้าตอนเนี้ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ในการหลบไม่ว่าจะเป็นแมงกะพรุนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผีของผีเสื้อสมุทรเนาะของพระสุทนนะครับผมมันก็ทำได้ ทำได้ดีซึ่งตอนนี้ก็เป็น meta ของพระสุทนด้วยนะครับผมน้องวันบอลมาก็ไม่สามารถเจาะ meta พระสุทนได้เนาะช่างน่าสงสารจริงๆเลยนะครับผมหรือว่าไม่มีใครหามันวอลหรอ น้องพิวอันนี้ก็ให้น้องไปเหอะตัวละคร วิกอันดับหนึ่งเสมออยู่แล้วนะครับผมก่อสร้างปุ๊บปุ๊บวิกเลยเฉยงง เฮ้ยมันวอล มันวอลไม่ติดยี่สิบด้วยซ้ำเหรอหรือว่าลุงตาบอด ดูสิ น่าจะไม่ค่อยมีใครหาเนาะ สงสารน้องจัง รถบัสก็น่าจะเป็นหมันนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ จบไปแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยกันละกันหวังว่าจะมีอีเวนต์ตัวละครใหม่ๆให้เราหากันในไม่ช้านี้นะครับผม ไว้เจอกันจ้า จุ๊บๆ